เอา สวัสดีจ้า มื้อนี้กะพ้อกับเจ้อ้วนคือเก่าจ้า มากินตำข้าวปุ้นใส่ปูนาดองบ้านเฮา แซ่บๆ นำกันจ้าพี่น้อง โอ้ย น้ำลายแตก ไปจ้า เบิ่ง โอ้โห ไก่อบโอ่ง โอ้ย พี่น้องจ้า แซ่บๆ นำกันจ้า เฮ้ย โอ้ย หัวรถไป เอา อื้อหือ
เอ้า คือเดือด
ขออนุญาตใส่มือนะจ๊ะ อื้อหือ ครับครับพี่น้องเอ้ย บักกอก อื้อหือ โอ้ ดูๆๆ พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย ไก่อบพี่น้องเอ้ย แซ่บคักจ้ะ อุ้ย โอ้ เผ็ดจ้ะพี่น้อง ปูนาดอง เริ่มจ้ะ ขออนุญาตไปกินน้ำก่อนนะจ้ะ เผ็ด ไปจ้ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย